ครับพบกันอีกแล้วครับกับทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะครับ วันนี้ครับ ตรงกับวันที่หกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะครับได้พาลูกค้าเข้ามาชมนะครับพื้นที่สวยๆหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่นี้นะครับ อยู่ที่ตำบลไร่รถนะครับอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพื้นที่สวนมะม่วงนะครับ เนื้อที่นะครับสิบไร่นะครับ จะแบ่งเป็นสองโฉนดนะครับ โฉนดละห้าไร่นะครับ นี่ครับ มะม่วงก็ให้ผลผลิต ได้สม่ำเสมอดีนะครับตอนนี้ ครับ ตอนนี้คุณโอ้นะครับ คนเดินดินกำลังพาลูกค้าเดินชมสวนอยู่นะครับด้านนู้นนะครับ ผมตามไม่ทันแล้ว ครับ ด้านหน้านะครับติดถนนลาดยางนะครับ ไฟฟ้าผ่านหน้าที่เลยนะครับน้ำประปาก็ผ่านนะครับ รู้สึกจะปลูก ต้น ทุเรียนไว้ด้วยนะครับเนี่ย ปลูกต้นทุเรียนแซมไว้นะครับ มะม่วงนี้ก็อายุประมาณ สามปีนะครับสามปี นะครับนะครับ ตรงกลางสวนนี่ลูกดกมากเลยนะครับ นี่มันถ่ายดูด้านหลังนะครับ พื้นที่นี้นะครับห่างจากถนน สี่เลน เข้าไปประมาณสองกิโลกว่านะครับ ก็ถึงที่แล้วนะครับเดินทางสะดวกสบายนะครับถนนสี่เลน เส้น สุพรรณบุรีดอนเจดีย์นะครับเส้นนี้นะครับ เลี้ยวเข้ามานะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับเข้ามาประมาณสองกิโลกว่านะครับก็ถึงที่แล้วนะครับ สะดวกสบายนะครับการเดินทางนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ จะชมพื้นที่ที่สวยนะครับติดต่อทีมงานบอยเศรษฐีนคราชได้นะครับ เรายินดีรับใช้นะครับ ครับ โน่นนะครับ พื้นที่ด้านหน้านะครับจะมี คล้ายๆเป็นบ้านนะครับบ้านพัก หลังเล็กๆอยู่หลังหนึ่งนะครับ เดินมายังไม่ถึงยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับ นะครับให้ชมมะม่วงนะครับ พื้นที่นี้ เจ้าของได้ ทำ พื้นที่ได้สะอาดมากนะครับมีระบบน้ำหยดด้วยนะครับ นี่ครับระบบน้ำหยดผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เดินรอบสวนเลยนะครับนี่ครับ ท่อน้ำหยดนะครับ สวยๆ ต้นไม้ยังเขียวนะครับ คือการดูแล ของเจ้าของพื้นที่ได้ดีมากนะครับ มีการปลูก ผลไม้อย่างอื่นแซมมาด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ จะชมพื้นที่แบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชได้นะครับ เรายินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบพระคุณนะครับ ลูกค้านะครับที่เข้ามาชมนะครับขอขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ ติดต่อเรามานะครับ แล้วก็เข้ามาชมพื้นที่นะครับ อยากให้ท่านนะครับ เข้ามาชมพื้นที่จริง ๆ นะครับ จะได้รู้ว่า ทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ ไม่ได้มีการตัดต่อนะครับ ถ่ายทำแบบไหนก็ส่ง ให้ท่านผู้ชมได้ชมแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงใหม่อีกหนึ่งแปลงครับที่ทางเจ้าของนะครับ ให้ทางทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ เข้ามาทำการรีวิวให้นะครับ แล้วก็ มอบหมายให้ทางทีมงาน นะครับ ได้พาให้ได้ให้พาลูกค้าเข้ามาชมได้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ